บ้านเหมือนเดิมนะ
ขอแบบวีเดียม
ไอ้ดี เดี๋ยวผมคุยกับไอ้ดีมึงยิงตรงกลางไอโอโซนยิงฝั่งซ้ายกูยิงฝั่งขวาโอเคป่ะ
ไม่จอดรถไปบังเกอร์หน่อยก็ได้นะเอาผ่านไปบังเกอร์ให้หน่อย
ไอ้ดีอยู่ไหมดีได้ยินพี่ใช่ไหม
เดี๋ยวยังไงเราคุยกันในไฟอีกทีนึงพี่เดี๋ยวช่วยกันเล่น
ขึ้นรถได้ป่าวะ
ก็ใช่เดี๋ยวค่อยคุยไงสุดท้ายมันก็ต้องเหมือนเดิมไง
ขึ้นรถไปจอดได้ไหม
ได้แล้ว
เขายังไม่ลงเขายังไม่ลง
สมมติว่าปืนเขาล้ม2ล้ม3แล้วอ่ะเราเปลี่ยนฝั่งมาเล่นยิงไม่ให้ปืนเขาลุกแล้วเราก็ยิงในไฟไปด้วยไหม ช่วยกันอ่ะ
ยังไงนะขออีกทีดิ
สมมติว่าอันนี้คุยกับปืนนะสมมติว่าปืนเขาอ่ะสมมติว่าปืนเขามาซ้าย
อันนี้กี่คนวะแชท20ป่ะ20คนป่ะ
เราเปลี่ยนมาเล่นฝั่งซ้ายไหมปืนฝั่งมันกลับมาช่วย ปืนฝั่งมันจะเหลือคน
มันไม่กูว่าอ้อมไหม
แล้วก็ต้องเอาเพื่อนเรียกเพื่อนอ่ะมึงต้อง
ไปเป็นลวงไหมใช่ไหมไปลวงป่ะ
มันต้องมีคนโฟกัสตัวปืนฝั่งเขาด้วย
ในไฟในไฟอะกด N คุยกันนะส่วนในวอเดี๋ยวปืนจะคุยกันแล้วเดี๋ยวให้หาคนไปซ้ำ
30โอเค
ไม่คนอื่นก็พูดได้สมมติอยากให้ยิงตรงไหนมึงพูดได้ในวอสมมติมันไกลอ่ะเออมึงพูดได้เว้ย
ถ้าผมลงปืนได้
เยอะนะกลางไฟของฝั่ง
ไม่แพ้นะไม่แพ้นะ
ถ้าผมลงปืนได้ผมลงเลย
พี่วางอยู่ไหนพี่วางอยู่ไหน
คุณเจนถอนงอกนะเอาดิเอาดิเล่นได้นะยิงได้ลงแล้วนะเฮ้ยเฮ้ย
ยิงดิ
สวยสวยเข้าไปสวยสวย
สวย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 
ไอ้เจ๊จะไปยอมเจ๊จะไปยอม
เฮ้ยพี่ผมเกลียด
สาดเลยปืนสาดเลยปืนสาดเลย
พี่สวยพี่สวยพี่รับไปพี่รับไปพี่
รอได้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 
รอ
ปืนเรามีบังเกอร์น้องใจเย็น
มันจะเล่นขวานะมันจะดันขวามันนั่น
ไปดูได้ ไอ้โฟกัสดิโฟกัสดิ
ไม่ต้องรีบปืนเรามีบังเกอร์อยู่ให้เขายิงไปให้เขาต้องดันมาหาเรา
โคตรเยอะอ่ะดูดิ
พี่หวังพี่เลือดอยู่ด้านหลังนะพี่
อยู่หลังอยู่หลัง
ไม่ต้องตีพี่เข้าไปอุ้มศพ
ได้เดี๋ยวรู้เรื่องแล้ว
ไอ้ดีเขาลมเยอะให้ชนเลยไหมดีหรือยังไงรอยเขาดันมา
ได้นะล้มเยอะมากอ่ะ
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น
ตอนมึงบอกเลยดันตอนไหนก็บอกเลยมึงบอกเลย
ผมว่าลมเยอะนะผมว่าลมเยอะนะ
เยอะ
เดี๋ยว
เข้า
ไปตรงกลางตรงกลาง
ไอ้คุณดันไปหน่อย ล้มนะ
ปืนบ้านมันลุกนะบ้านมันปืนลุก
หายเยอะ
โอ้ยเฮียมันกักไก่สัตว์เลยดีกว่าเฮ้ยได้อยู่ ได้อยู่มันกักตรงรถอ่ะได้น้องดันมาหน่อย โหมันดักไกลมันดักมันเอาไกลว่ะ โหดันเอามายากอ่ะถ้าดันบาตายฟรีอ่ะปืนเราโดนปะเนี่ย ปืนยิงฟรีจัดอ่ะวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาคนนึงสวยทุบตรงรถ ทะลุได้นะเว้ยทะลุได้นะเว้ยทะลุได้นะตอนเนี้ยทะลุได้ทะลุได้ทะลุได้
ปืนเอ้ยนาซูรูไปเอา
สวยทะลุมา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  เฮียตายฟรีวะเนี่ยปืนแม่งยิงสวย รีซอ สวย ต่อ สวยน้องสวยจัด เฮ้ยข่วยเอ้ย เดี๋ยวผมลองรอเล็งปืนให้ดีกว่าวะต้องมีคนเม้มปืนคนหนึ่ง สวยซอ โอ้ยซอตาย ลวงยากเว้ยเพราะว่าถ้าลวงมาคนเดียวอ่ะยังไงก็ตายอ่ะยังไงก็ต้องวิ่งมากันเนี่ยต้องให้เพื่อนวิ่งมาตรงเนี้ยดันเพื่อดันเนี่ยแต่ปืนอ่ะปืนมันยิงฟรีอ่ะ ปืนยิงฟรีอ่ะ ต้องคือแม่งไฟวัดปืนอ่ะ เพราะมันมีปืนเข้ามาปืนสาม
พี่ไม้ขอสนับผมขอสนับผมขอสนับ
ได้ป่าวะ
เชื่อใจกูเชื่อใจกูเปลี่ยนสนับเปลี่ยนมีดหลังบ้าน
ลั่นไปน้องลั่นไปลั่นไปใจเย็นถีบแล้วตี ลั่นไปหลายๆหัว โหไม่ได้วะมาก็ตายอ่ะ มาดันก็ตายอ่ะ
เย็นใจเย็นค่อย
แต่ผมรู้วิธีละถ้าเล่นแบบเนี้ยรู้แล้วว่าเล่นยังไง
กูขอสองคนกูขอแค่สองคน เฮ้ยพี่ปีไปเล่นกลางไฟพี่ปีไปเล่นกลางไฟกูเองกูเอง
กลางเองกูกลางเองไปเล่นเลยไปเติมไฟไปเติมไฟเชื่อใจกู
ไอตีใช้ปืนเหรอโอ้โหถ้าไอเฮียตีใช้ปืนนี่เฮียอยู่นะ ไอเฮียตีมันเล่นปืนลึกอะ ง่ายสุดท้ายแล้วอ่ะปืนอ่ะต้องหาตำแหน่งวิ่งมาเอาให้เพื่อนได้ไหม ถ้าไม่มีปืนอ่ะคือเพื่อนตายฟรีที่เนี่ยชุบยาก
สวยบ้านสวยสวยสวย
ได้ไหวแก้ได้แก้ได้แก้ได้ผมมองว่าแก้ได้ แก้ได้แก้ได้ ไม่ผมมองว่าเขาไม่ได้กักดีหรอกแต่แค่ ปืนอ่ะมันฟรีตะกี้เนี่ยผมเห็นปืนสามกระบอกอ่ะมันมีปืนฝั่งขวาตัวหนึ่งอ่ะยิงฟรีแบบฟรีแบบฟรีเหี้ยๆ แล้วเราเป็นฝ่ายบุกเขาด้วย
ของป้าตรงนี้6 คน
เราเป็นฝ่ายบุกเขาเขาไม่ได้บุกเราเราเลยเสียเปรียบ แต่แก้ได้แต่แก้ได้แต่แก้ ได้
โดดได้ไงวะ
แกได้แกได้แกได้เอาไหว
เปลี่ยนที่เหรอพี่
เปลี่ยน
มันมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไหมคุยกันได้นะ
ปืนฟรีเกินอ่ะปืนเขาฟรี ปืนเขาฟรีเพื่อน
ไม่ผมล็อกไปแล้วนะลุงทางซ้ายสองกระบอกอ่ะ
ไม่มันมีปืนอีกกระบอกหนึ่งอ่ะที่มันยิงฟรีแบบฟรีเลยอ่ะที่พี่เห็นอ่ะ
อยู่ตรงประตูพี่ผมลงมาแล้ว
ประตูไม่มันอยู่ทางซ้ายอ่ะผมกดไว้ให้สองกระบอกเลย
รถมันเยอะพี่เขายิงฟรีรถเขาอยู่ตรงรถ
ผม ว่าเรารอเขาไหมพี่เพราะว่าปืนเขาปืนสามอ่ะเราจริงๆเราเล่นระยะได้นะพี่ต่อ
ใช่พี่ก็เล่นไม่ไอที่พี่เล่นอยู่เล่นระยะนั่นน่ะ
แต่เราทะลุขึ้นไปหาเขาเราก็โดนซ้ำฟรีอ่ะ
เฮ้ยไฟต่อไปไฟไหน
หนาบิล่างครับหนาบิล่างบิล่างโล่งไปเลย
ถ้าโล่ง
เราก็เลือกไงเราก็เลือกไงเราก็เลือกไงแล้วให้เขาไปเลือกที่
เราไกลโล่งไหวอยู่
ใช่ใช่ แต่กี้ปืนไอติมาเล่นปืนปะ
ไม่มีนะลุง ปืนเขาผมเห็นมีสีชมพูหัวสีชมพูแล้วก็ใครไม่รู้อ่ะสองคนอ่ะ ผู้หญิงเอ้ยไม่ใช่ผู้หญิงมีคนหนึ่งอ่ะฝั่งซ้ายอ่ะ
บอกสภาด้วยสามบิล่าง
แต่ตะกี้ซอมาสวยมากเว้ยซอแต่มาน้อยไปหน่อยวะน้องเมื่อกี้เนี่ย
ทะลุมากันน้อย
ใช่น้อยถ้าเองมากันแบบว่าสัก3 คน 4 คนอ่ะคือไหว
แล้วเมื่อกี้เกิดมีคนลักไก่อ้อมซ้ายมาแบบอ้อมซ้ายมาได้ชูฟรีหมดเลยเขาไม่มีใครกักเขาไม่มีใครคุม
ใครโดนหนองฟางอ่ะมี28อ่ะ
ผมโดนสองพันพี่ผมโดนมาไกลเลยแหละ
ชีวิตเดียวอ่ะ
ไปค่ายทหารนะพี่สนามบินล่างมันไหนเนี่ย
ไปที่ไหนนะค่ายทหารเหรอ
ค่ายทหารใช่ไหมค่ายทหารใช่ไหม
เควินมาเขาคุยอยู่
ทหารมีเหมือนกัน
สรุปที่ไหนจะได้บอกเขาถูก
โอโซน
พี่ว่าไงครับ
งั้นเราเล่นปืนเองเล่นปืนไอ้ยิงตรงกลางไปก็ได้นะเพื่อนยิงดูเพื่อนอ่ะยิงเพื่อนที่มันชุบอ่ะฐานเนี้ย เดี๋ยวผมไล่ยิงปืนได้
ปั๊มเมืองบนนะพี่ปั๊มเมืองบนนะปั๊ม
อะไรวะ
ไม่มันมีคู่เล่นหมดเลยไอ้สนามอะไรมันมีหมดเลย
ใครไอ้นี่ไหมไอ้นี่ไหมลงไอ้นี่แฟมไหมเดเบลแฟมอ่ะ โล่งไหม
สนามทะเลทรายเหรอ
เออก็ดีนะดีกว่าข้างบนอีกข้างบนแม่งทำงานอีก
มันจะหน่วงเลเวลไหมครับพี่
อันนั้นมันก็หน่วงเหมือนกันอันนั้นมึงอยู่ใกล้คนเลยนะที่ฟาร์มอ่ะ
ปืนผมเลเวลน้อยเลยปืนผมเลเวล3เอง ปืนผมเลเวล3อะไร
ไหนจะได้บอกเขาถูก
ไม่นะเขาเสนอมานะถูกเอาไหม
ไม่อยู่ที่เราดิอยู่ที่เราดิเราเป็นคนเลือก
ไม่ใช่ไงเราเขา
นะคุกเอานะคุกไม่เรานะคุกก็ได้นะคุกก็ได้
นะคุกได้